น้ำจิ้มสำเร็จรูปแซ่บๆครับ เอาไปทำเป็นน้ำยำลูกชิ้นก็ได้นะครับ หรือทำเป็นยำต่างๆครับ หรือจะเป็นน้ำจิ้มปลาหมึก น้ำยำรวมมิตรต่างๆนะครับ เตรียมไว้ได้เลย เริ่มเตรียมเครื่องปั่นมาเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ได้กินครับ อ่ะ เปิดเครื่องปั่นมาก็ใส่ผักชีเข้าไปครับ 5 ต้นครับ ทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับ เอามาตัดๆให้เล็กๆก่อน แล้วก็ลงไปครับ พริกจินดาแดงอีก 80 กรัมครับ เชฟเอาไปชั่งมาเลยครับ กระเทียมจีนอีก 50 กรัมครับ ปอกเปลือกมาให้เรียบร้อยครับ หั่นเล็กๆ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ อีก 130 กรัมครับ น้ำกระเทียมดองอีก 120 กรัมครับ เทลงไปเลย หัวกระเทียมดองอีก 1 หัวครับ นำมาหั่นๆก่อนแล้วเทลงไปเลยครับ น้ำปลาอีก 120 กรัมครับ น้ำต้มสุกอีก 200 ml ครับ ซอสพริกอีก 60 กรัมครับ น้ำมะนาวอีก 120 กรัมครับ เริ่มปิดฝาแล้วกดปั่นได้เลยครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็โขกใส่ครกก่อนนะครับ แล้วค่อยตักมาผสมกันข้างนอก น้ำจิ้มที่ได้มาสีสวยมากๆครับ เข้มข้นทีเดียว ยังไม่จบครับ เชฟจะโรยกระเทียมลงไปอีกนะครับ เอากระเทียมมาซอยๆนะครับ บางๆ แล้วก็โรยลงไป มะนาวหั่นแว่นลงไปอีกครับ เพื่อเพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกครับ โอ้โห โรยผักชีลงไปตบท้ายอีกเล็กน้อยครับ น่ากินมากๆครับ เดี๋ยวเชฟจะยำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็นำลูกชิ้นมานำวุ้นเส้นมานำผักต่างๆมาลวกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตักลงมาใส่ถ้วยอย่างนี้ เอาน้ำยำของเราเนี่ยสำเร็จรูปเนี่ยราดลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกๆทุกอย่างเลยครับ เท่านี้เองครับ ก็จะทำเสร็จแล้วครับ สามารถนำไปปรับนะครับ ทำกินหรือทำขายสร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลยนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขนะครับ ไปแล้วครับ